สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำเทคนิคการเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่ วันนี้ผม GG Newii จะมาแนะนำหนึ่งตัวละครฝั่งป้องกัน สายควบคุมพื้นที่สุดแกร่งอย่าง Clash Clash เป็นตัวละครที่มีความเร็ว1เกราะ3 ถูกจัดระดับการเล่นที่ยากเลยทีเดียว โดยปืนพกทั้งสองกระบอกที่ติดตัวมาอย่าง P10C ปืนพกที่มีจุดเด่นในเรื่องของความรุนแรง และความแม่นยำที่มาพร้อมกับจุดเล็งที่ทำให้ยิงในระยะไกลได้ค่อนข้างดี ใช้สังหารแบบยิงทีละนัด มาคู่กับอีกกระบอกอย่าง SPS MG9 ปืนพกกลที่มีจุดเด่นในเรื่องของความเร็วการลั่นกระสุน เหมาะกับการยิงในระยะประชิด สามารถสังหารแบบจงใจ หรือทีเผลอได้อย่างยอดเยี่ยม Clash เป็นตัวละครฝั่งป้องกันในแนวพื้นที่การป้องกัน มาคู่กับอุปกรณ์อย่าง CCE Shield โล่ไฟฟ้าที่สามารถป้องกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ แถมยังส่งกระแสไฟฟ้าใส่คู่ต่อสู้ เพื่อลดความเร็ว และทำลายคู่ต่อสู้ได้อย่างดีอีกด้วย โดย Clash นั้นมักจะถูกหยิบมาในเกมสำคัญ เพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับฝั่งป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นแนวป้องกันแบบเต็มรูปแบบ หรือปั่นป่วนคู่ต่อสู้เพื่อเอาชนะก็ทำได้ทั้งสิ้น ฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่า ตัวละครอย่าง Clash นั้นจะมีลูกเล่นอะไรให้นำไปปรับใช้กันบ้าง ไปชมกันครับ แน่นอนว่าจุดเด่นหลักของ Clash นั่นก็คือโล่ไฟฟ้าที่อเนกประสงค์สุดๆ รูปแบบการเล่นที่ดูเหมือนจะยาก บางครั้งก็เลยอาจไม่ยากอย่างที่คิด โดยรูปแบบการเล่นพื้นฐานของตัวโล่ คอยเป็นหูเป็นตาให้กับฝั่งรับ พร้อมทั้งบล็อกเพื่อไม่ให้ฝั่งบุกโจมตีได้ง่าย หรือการเดินถอยหลังไปพลาง ใช้ไฟฟ้าโจมตีฝั่งบุกไปพลาง ก็เป็นรูปแบบการเล่นที่ยอดเยี่ยมของ Clash แต่ถ้าคุณอยากเล่น Clash ให้น่ากลัวกว่านั้นแล้วก็ การถอยไปและอาศัยจังหวะทีเผลอในการควักปืนออกมาเพื่อสังหารในจังหวะที่ฝั่งบุกไม่ทันตั้งตัว ก็ทำได้เช่นกัน หรือในจังหวะที่แอบในบางมุม แล้วโผล่ออกมาพร้อมปืน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แข็งแกร่งสุดๆไปเลย แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจในการยิงของตัวเองแล้วก็นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะจริงๆแล้วเรายังสามารถจับคู่กับเพื่อนร่วมทีม เพื่อหาจังหวะให้เพื่อนหลบหลังโล่ แล้วใช้จังหวะที่เหมาะให้เพื่อนหลังโล่ยิงใส่คู่ต่อสู้ด้านหน้า เปรียบเสมือนกระจกของมิล่า เพียงแต่เราและเพื่อนสามารถเคลื่อนที่ไปด้วยกันได้อย่างยอดเยี่ยม หรือจะใช้เทคนิคการรันเอานอกพื้นที่ก็ทำได้เช่นกัน และไม่ใช่ว่าคุณมุ่งแต่โจมตีคู่ต่อสู้ฝั่งเดียว เพราะบางครั้งหากคุณโดนจู่โจมหรือมีจังหวะโดนทุบจนโล่เปิด จงจำไว้เสมอว่าโล่นั้นจะเอียงไปทางซ้ายมือ การหันซ้ายใส่คู่ต่อสู้ที่จู่โจมเรานั้น จะช่วยให้โล่ที่ถูกตี ช่วยบังได้ในระยะหนึ่งก่อนเราจะหันกลับมาเพื่อเอาโล่บัง เทคนิคนี้ถ้าฝึกจนชำนาญแล้วก็ บอกเลยว่า 1-1 กับใครก็ไม่มีวันแพ้แน่นอน ข้อควรระวัง แม้ว่าตัวละคร Clash นั้น จะดูเหมือนว่าแข็งแกร่งในแนวรับมากๆ และถูกสังหารได้ยาก แต่ก็ยังมีตัวละครหลายตัวที่แก้ทางได้ ไม่ว่าจะเป็นไฟจากธนูของแคปิเตาหรือจะเป็นการโจมตีด้วยอุปกรณ์อื่นๆ มากมาย รวมถึงระเบิด frag grenade ด้วย นอกจากนั้นก็คารี่ที่ Clash ไม่ชอบเอาซะเลย ฉะนั้นแล้วยิ่งเรามีโอกาสจะตายมากเท่าไหร่ ก็จงเล่นให้ปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น เพื่อเป็นป้อมปราการให้กับทีมฝั่งป้องกัน โดยรวมแล้ว Clash เป็นตัวละครที่ฝั่งบุกไม่ชอบเอาซะเลย โดยเฉพาะตัวโล่อย่างมอนเทที่ถ้าเอาโล่หันหน้าชนกัน ก็จะโดนไฟฟ้าทำร้ายฟรีๆ โดยแทบจะสวนกลับไม่ได้เลย หรือการเหลือ1-1ภายในพื้นที่กว้างๆนั้น ก็ทำให้ Clash นั้นได้เปรียบอย่างมหาศาล แถมการเลือก Clash มาเฝ้าพื้นที่บางพื้นที่ ก็ยังเป็นการลดจำนวนคนภายในพื้นที่ได้อย่างดี และส่งเพื่อนร่วมทีมออกไปกันฝั่งอื่น หรือไป roam ก็ได้เช่นกัน ฉะนั้นแล้ว Clash จึงเป็นหนึ่งในปราการเหล็กแห่งแนวป้องกัน ถ้าคุณเล่นได้อย่างดีเยี่ยม แต่อย่าลืมล่ะ พลังที่ยิ่งใหญ่ในบางครั้ง ก็มาพร้อมกับการตายที่ง่ายดายอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะนอกจากคุณจะต้องระวังกระสุนจากฝั่งบุกด้านหน้าแล้ว ก็อย่าลืมระวังกระสุนของเพื่อนร่วมทีมที่มาจากด้านหลังด้วยล่ะ หวังว่าจะชอบวิดีโอฝึกสอนตัวนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอของโอเปอเรเตอร์ใหม่ได้ทุกวันพุธ หากคุณอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Channel Ubisoft Thailand สามารถส่งลิงก์ gameplay ของคุณมาได้ที่ ubisoftth@gmail.com ผมจะนำ gameplay ของคุณมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ